เขาคนนี้นะคะคิดอะไรกับคุณเกินกว่าที่พูดหรือเปล่า <laughs> ดูซิว่าเรามาถอดภาษาลับกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาคนนั้นอ่ะเขาคิดยังไงกับเราขึ้นมาเป็น7ถ้วยขึ้นมาเป็นสี่ไม้นะคะ ฟินเฟอร์ <laughs> ฟินเฟอร์นะคะ มันเป็นอะไรที่ romance พอสมควรเนอะ romance พอสมควรเลย มาทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ความคิดของเขาที่เขาว้ายที่เขาคิดเกินเลยไหม เขาต้องการให้เราสับสนค่ะคุณขาเนี่ย และขึ้นมาเป็นเนี่ยอยากจะเตาะเราจะแย่อยู่แล้ว เขาหิวเรานะคะทุกคน <laughs> หิว โอ้ยหิวมากเลย อยากได้ โอ้ยอยากได้เรามาก จริงจังปิ้งย่างนะคะ แล้วพูดประโยคนั้นพูดทำไมอ่ะ พูดให้เราคิดเยอะเนอะอยากจะเตาะเราเราสวยเนอะเราสวยเราดูดี ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะคำทำนายนี้ เน้นไร้สาระสี่เหรียญนะคะเขาก็บอกว่าคุณน่ะถือตัวหยิ่งเหลือเกินเลยต้องพูดสองแง่สองง่ามแบบนี้ให้คุณคิดมาก เขาบอกว่าชอบนะเวลาเห็นแบบว่า คุยกับคุณแล้วแบบมีการโต้ตอบกลับมานะคะ คุณมี action ที่แบบว่า ทำให้เขารู้สึกว่าเขายอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณน่ะแหม แถวบ้านเรียกคลั่งรักนะ เขากินอะไรผิดปกติไปหรือเปล่า อาจจะแบบกินยากันยุงไปก็ได้นะคะ คุณอาจจะฉีดอัดปากมาก่อนหาคุณนะ คนนี้เขาแบบว่าดูหลงคุณมาก อยากจะเตาะคุณ มุก5 บาท10 บาทคือเล่นหมดอะอะไรเดรามตอดเก่งมาก แต่ว่าถามว่าเอาจริงป่ะอะขอดูดิจริงไหมจริงป่ะ อายาตีค่ะคุณ <laughs> พ่อหนุ่มมันได้ใจจริงๆเอาไปเลย จีบไปเลย ยังไงลูกดวงฉันก็ยอมอยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้นะคะยังไงก็ได้กัน <laughs> ฉันชอบนะดูดวงแบบเนี้ย เห็นคุณตีไปตีมานะเหมือนในละครเหมือนในซีรีส์เลยไม่ถูกกันสุดท้ายเอารักกันเฉย คุณน่ะไม่ได้คบคนปกติหรอกปักสัญญาปักรับประกัน ชีวิตคุณมันจะดึงดูดตัวประหลาดเข้ามา <laughs> หมดคำซีว่าว <laughs> คุณคะทำใจเถอะนะ ถ้าคุณแบบฝันอยากได้คนปกติแบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทาง ชีวิตคุณจะไปดึงดูดอะไรก็ไม่รู้ เข้ามาในชีวิต โอกาสได้สมหวังกันสูงมาก ไม่อยากแสดงความยินดีเลยอะรู้สึกว่าคุณจะต้องมีความสุขแล้วก็ความปวดหัวในเวลาเดียวกัน เพราะคนคนนี้เขาจะชอบหาทำหลายอย่างมาก ให้คุณปวดหัว คุณจำไว้เลยนะ วันที่คุณเจอคนนี้จนกระทั่งคบหากันและตลอดไปอะมันจะไม่มีวันไหนที่ปกติ มันจะไม่มีวันไหนที่สงบ มันจะไม่มีวันไหนที่รู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้รู้สึก world peace มันจะต้องตีกัน มันจะต้องหยุมหัวกัน แล้วก็มีความสุขหัวเราะ แล้วก็กลับมาหยุมหัวกัน แล้วก็มีความสุขกอดกันจูบกัน แล้วก็มีความสุขแล้วก็หยุมหัวกัน สีสันบันเทิงค่ะ มันจะมีความแบบ mix and ไม่ match Mix and match ดิโอ้ขึ้น The Lover ต้อง Mix and Match สำหรับใครนะคะ รู้สึกว่าคลิปนี้มันดูไร้สาระนะคะดิฉันต้องขออภัยอย่างสูง แต่ถ้าใครอยากดูอะไรจริงจังหรือว่าอยากดูอะไรม่วนจอยหลังบ้านนะคะ เป็นดวงส่วนตัวก็มาที่หน้าโปรไฟล์จะมีรายละเอียดนะคะ ว่าคุณต้องดูดวงยังไงขอคิวยังไงนะคะสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกบันเทิงเจิงใจแม่หมอก็อิ่มเอมใจเช่นกันค่ะเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสาระอะไรเลย คุณแค่แบบ สงสัยว่าไอ้ที่เขาพูดเขาคิดอะไรเกินเลยไหมสรุปว่าคิด แล้วก็จะมีการกระทำที่ action มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คุณไม่ต้องกลัวยังไงก็ได้คบกันแน่นอนนะคะ